ขอ
หัวบาดไปร่อง เราแก่ได้บาด
เจริญพรขอ
โอ้ผมจะบอกให้เก่งเลย
สวัสดี ท่านผู้ชม ทุกท่านวันนี้ ก็จะมานำเสนอวิธีการดูแล
หัวเลย
ไทยกับลาวปนกันอยู่
ไม้ดอกไม้ประดับหรือ
นี่แหละมันก็เป็นหมอไทยว่าบอกเล่าผมก็ว่าไงนะหมอเล่าก่อนคือ
ต้นไม้ที่เป็นมงคล ต้นไม้ที่จะมาสาธิตวันนี้ก็คือต้นผางอินเดีย
บอกเล่าจะโมมีจะหมอจีนตุ่มจีนแก่
ต้นผางอินเดีย นี้เป็นต้นไม้ประดับที่เป็นสิริมงคล
หมอไทยว่า
ที่เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนเราปลูกไว้เพื่อประดับเพื่อเป็นร่มเงา ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราจะต้องดูแล
ม่วนม่วน
เขา ตั้งแต่เป็นต้นกล้าเล็กๆจนกระทั่ง
เห็นบอกให้หน่อยนะ โรงเรียนน่ะเป็นหมอเป็นตีเขาเลย
ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆพอที่จะ
ผู้สั่งสอนนะจ๊ะ
นำไปปลูกในที่อันเหมาะสม
ไหนว่าจะเตาทำเตาทำ
ต่อไปเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เราดูแลนี่
ต่อไปนี้ผมจะเตาทำครับผมว่า
ถ้าเกิดว่า ขาด ปุ๋ย
เอาอะไรตีเขา
ถือว่าขาดปุ๋ยขาดน้ำ
ข้อมือเอามือตีครับผมว่า
คือเราปลูกไปแล้วเราไม่ได้ดูแล
โอ้โห โอ้ยไทยแดงแล้วบาดว่า
เท่าที่ควรเราขาดการรดน้ำพรวนดินหรือการใส่ปุ๋ยเนี่ยเพราะต้นไม้มันก็จะเหี่ยวเฉาในท้ายที่สุดต้นไม้ต้นพันธุ์ก็จะไม่สมบูรณ์
โอ้ก็โหอย่างเดียว ฮะ กับไหน กับไหนล่ะ
ไม่อุดมสมบูรณ์แต่ถ้าเมื่อเราดูแลอย่างสม่ำเสมอต้นไม้ของเราก็
คุยเขาเลย แจ้งว่า ฮะ
จะอุดมสมบูรณ์
กับของกันเนี่ย
จะ ใบ
บ่อยก็เรียน มาสอนก่อนบ่
เขียว ใบเขียวลำต้นก็จะงดงามอย่างที่เห็น
ว่า
เราวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ
บ่แม่นบ่
ดูแลต้นไม้กระถางยังไงให้เขาได้
โอ้ ถ้าผมเห็น เนาะ
เจริญเติบโตงอกงามด้วยดีด้วยวิธีการง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆสำหรับวันนี้
เออ ยังมา
เราก็จะมาดูแลต้น
พี่น้องกันเนาะ
ผางอินเดีย
พี่น้องกันเนาะ
ผางอินเดียเนาะ เราจะมาดูต้นผางอินเดียซึ่งต้นผางอินเดียนี่ ก็ได้
แม่น
ต้นพันธุ์มาต้นเล็กๆแต่ตอนนี้ก็
ไว้ปฏิดาพี่น้องกันเนาะ
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ สวยงาม สวยงามมาก ก็จะมา ให้ปุ๋ย
แยกเนาะ
ให้น้ำให้ปุ๋ยให้หญ้าด้วยวิธีการง่ายๆเพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปเป็น
เอายังแล้วความมือก็ได้บัตร
ตัวอย่างในการดูแลต้นไม้ที่เราปลูกไว้
ผู้หญิงความ
ตามบ้านเรือนต่างๆนะครับ
ท่านผู้หญิง
สำหรับ
เฮ้ย
วัตถุที่เราจะใช้
เฮ้ยดาวตัวเจนหัวว่า
วันนี้ก็มีอยู่สามอย่าง
อยู่ต้องความได้บัตร
ก็มีอยู่3อย่างก็คือมูลสัตว์ก็คือมูลโค มูลโค และ ก็ ขุยมะพร้าว
ตอน
ปุ๋ยมะพร้าวและนอกจากนั้นก็จะมี
ออกเรื่องคนนี้มาแทนได้บัตรไม่ใช่มาตีได้บัตรก้อน
เศษหญ้าแห้งที่เราจะ
ยอม
มาใช้ในการ
เอา
คุม
ที่
คุม
สองวันสอบมา
ต้นพันธุ์
อารุณเทน
ให้เขาได้มี อาหารกินให้เขา
ไก่สี่ตัวมีกี่ขา
ได้มีอาหารกิน
ไก่ตัวหนึ่งมีกี่ขา
อยู่ตลอดเวลา
สี่ขาครับมันว่า
และอย่างหนึ่งในช่วงฤดูแล้งนี่ถ้า
พ่อมึงกี่ขาเราวะ
เกิดว่าเราไม่ได้ดูแลต้นไม้ในกระถางมันก็จะแห้ง
จับหัวกระดานจับหัวผมเกป่าเรียนต่าง
พอแห้งปุ๊บราก
ไอ้อะไร
ที่เขาต้องการความอิ่มตัวแล้วก็การรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเขาก็จะเหี่ยวเฉาในท้ายที่สุดต้นลำต้นก็ จะพลอยโทรมลงไปด้วยเพราะฉะนั้น เราก็จะมีเอาวิธีการง่ายๆ มาบอกกล่าวเล่าต่อเพื่อให้เราได้นำไปใช้ในครัวเรือนต่อไป เราจะเริ่มต้นด้วยการ ใส่ เราจะเริ่มต้นด้วยการใส่ เราจะเริ่มต้นด้วยการใส่มูล โคก่อน ครับ
แกมาปวดเองนะแกเอาเทอมนี่แปะปวดเต็มวันนี่
คือใช้มือเลยนะครับ ใช้มื
ไปยืนอยู่ปวดปีหนึ่งจงไม่เอาอยู่
อกำขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ม้วนม้วนเคี้ยวไปเลยม้วนหนึ่งร้านมา
ใช้มือกำขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็
เริ่มยุกล้วย
โรยไปให้รอบๆ
เริ่มไปเลยเริ่มไปเลยนี่ร้านมาเลยที่ไหนก็จะไป
โรยไปรอบๆ กระถางอย่างนี้เลยนะครับ
เรือดุกเริ่มนี้
โรยไปรอบๆกระถางอย่างนี้เลย
อีกสองสามหมื่นประธานมันตัดเนี่ยที่3 ปีอยู่
โรยไปรอบๆกระถางอย่างนี้เลย
ประธานมาตี
โรยไปรอบๆกระถางอย่างนี้เลย
ร้านมาเหลืออยู่
ครับก็สักพอประมาณนะครับเพราะว่าเราจะได้ เติมเต็มไปเรื่อยๆจนกว่าที่ต้นพันธุ์มันอุดมสมบูรณ์ดีแล้วค่อยย้ายเข้าไปปลูก
ไปแล้ว
ในที่ที่อันเหมาะสมต่อไปนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้แล้ว นะครับพอหลังจากใส่นี้แล้วเราก็จะตามด้วย ปุ๋ยมะพร้าว
ไปปลูกไหวมาแล้วเนี่ย
ปุ๋ยมะพร้าวนี่จะช่วยให้ต้นไม้จะต้นให้ อุ้มน้ำ
5 โมงนี่
ทำให้เป็นดินทำให้กระถางเราชุ่มทำให้กระถาง
4 โมง
ชุ่มชื่นทำให้เวลาเรารดน้ำต้นไม้มันจะ ช่วย ทำให้ชุ่มชื่นทำให้กระถางทำให้ต้นไม้ชุ่มชื่นแล้วก็
โอ้ไม่เลยวะ แล้วปลูกไหวทั้งหมดแล้ว
ทำให้ ต้นไม้ต้นพันธุ์เราได้
ปลูกคือเขาลอยบานเลย
มีพื้นที่ในการ
กินไปนะปล่อย หน่อยกินมาเลย
ยึดอาหารได้ทำพื้นที่ในการกินอาหาร
แมว ขีดผมเหมือน
ของพืชเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโต แล้วก็ชุ่มชื่นได้ดี เราก็ต้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีก ปุ๋ยบ่อยครั้งเราก็จะใส่เรื่อยๆอย่างนี้ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้แหละ
อาจารย์จะว่าแมวมากินผีแมวอาจารย์ว่า
พอหลังจากนั้นก็ <coughs> พอหลังจากนั้นเราก็ใส่
บ้านนี้มันถือกันได้บ้าน
คลุมด้วย
หยอกกันได้บ้านมากแม่บ้าน เนี่ย มันมาขี่ท่ารังมัน
เศษหญ้าแห้งคลุมด้วยเศษหญ้าแห้งที่เราเตรียมมาแล้ว
ถือกันตรงนี้หรอ
ก็คลุมอีกชั้นหนึ่งคลุมอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่เราจะรดน้ำก็คลุมอีกชั้นหนึ่ง คลุมอีกชั้นหนึ่ง คลุมอีกชั้นหนึ่งคลุมอย่างนี้เลยนะครับ คลุมอีกชั้นหนึ่ง คลุมอีกชั้นหนึ่งเราก็ทำ คลุมอีกชั้นหนึ่งก็คลุม คลุมให้รอบๆคลุมให้รอบๆคลุมให้รอบๆต้นไม้คลุมให้รอบๆต้นไม้ คลุมให้รอบๆต้นไม้อย่างนี้ครับ แบบนี้เลย คลุมให้รอบต้นไม้แบบนี้เลย แล้วเมื่อเราคลุมเสร็จ เมื่อเราคลุมเสร็จเมื่อเราคลุมเสร็จ เมื่อเราคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ เอาน้ำมาลดแล้วก็ ต้นไม้เราก็เจริญเติบโตได้ดีเพราะว่ามีทั้งปุ๋ยมีทั้งหญ้า คลุมเพื่อไม่ให้ แสงแดด เพื่อไม่ให้แสงแดดใน มากระทบที่ตรง มากระทบแล้วทำให้ กระถาง ของเราให้น้ำที่เราลดลงไปมันแห้งมันเหือดแห้ง มันก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีเราไป เตรียมรถ บ่อรถ เตรียมมารดต้นไม้ได้นะ ต่อไป นี่ก็คือ วิธีการดูแลต้นไม้ ง่ายๆที่หลายคนก็ทำได้ ที่หลายคนก็ทำได้ เราก็ลอง ไปปรับใช้กัน ตามครัวเรือนได้เลย นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความสงสัยอะไร ก็ ติดถาม มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ลงความเสนอความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆลงไป ในท้ายคลิปนี้ได้นี่เราก็จะลดอย่างนี้ เราก็จะลด ชุ่มอย่างนี้เลย ลดอย่างนี้เลย ประมาณสัก 3-4 วันประมาณสัก 3-4 วันหรือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ได้ลดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้นไม้มันก็จะชุ่มอยู่แล้ว มันก็จะชุ่มมันก็จะเจริญเติบโตของมันเอง ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ